สำหรับโอกาสดีๆนะครับ ทางที่ทางชมรมได้เอ่อเอ่อเรียกใหม่มาสอนจัดดอกไม้ในครั้งนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นใหม่จะบอกประวัติอิเคบาน่าคร่าวๆนิดนึงให้ฟังนะครับอิเคบาน่าเนี่ยก็เป็นการจัดดอกไม้ที่มี วัฒนธรรมยาวนานมาประมาณเจ็ดร้อยกว่าปี กลุ่มแรกที่เรียนการจัดดอกไม้แบบอิเคบาน่าก็คือกลุ่มพระสงฆ์ พระสงฆ์ของทางญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าดอกไม้อิเคบาน่าเนี่ยก็เป็นการบูชาพระนะครับสมัยก่อน นี้อิเคบาน่าเนี่ย แปลรวมๆเนี่ยก็จะแปลว่าอิเคเนี่ยแปลว่าธรรมชาตินะครับบาน่านี่แปลว่า ดอกไม้ ก็แปลว่าธรรมชาติของดอกไม้ โดยการจัดดอกไม้แบบญี่ปุ่นเนี่ยชาวญี่ปุ่นเนี่ยชาวตะวันออกเนี่ยเขาจะบอกว่าดอกไม้เนี่ยมันจะสวยแค่ด้านเดียว ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ดอกไม้มันมันจะมีแค่มุมเดียวอ่ะที่สวย อันนี้คือความคิดของทางตะวันออก แต่แต่ถ้าทางตะวันตกทางยุโรปก็จะสวยรอบด้าน อันนี้มันก็จะต่างกันนะครับ แต่การจัดจะจะไม่ค่อยต่างกัน แต่ญี่ปุ่นเขาจะมีวัฒนธรรมของเขาก็คืออยู่ในหลักสูตรของเขาเลยนะครับอิเคบาน่านี่นะครับ เรามาเรียนกันดีกว่านะครับ ก็ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ การจัดดอกไม้แบบญี่ปุ่น ใหม่ใหม่จะบอกว่าการจัดดอกไม้ญี่ปุ่นเนี่ยบางคนบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยมันง่ายๆมากเลย ถูกต้องครับมันง่ายๆ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยดอกไม้ที่อยู่ตามบ้านนะครับ อยู่ตามข้างรั้วใบไม้เนี่ยฮะเราก็สามารถที่จะเอามาจัดในแจกันได้นะครับอิเคบาน่าเนี่ยหัวใจสำคัญเลยเนี่ยก็คือเขาก็จะมีเป็นแผงตะปู แต่ณวันนี้ที่เราหลีกเลี่ยงแผงตะปูเพราะว่า เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา แผงตะปูเขาเรียกว่าเทนเซน นะครับ ก็จะอยู่แบบยึดติดกับดอกไม้ แต่วันนี้เราจะ ใช้ Oasis ซึ่งใหม่เชื่อว่าทุกท่านคงจะผ่านตามมาทุกท่านนะครับ Oasis ในการปักดอกไม้นะครับ ก่อนอื่นก็ ทุกท่านจะมี ลายของดอกไม้ ตัวนี้ก็จะเป็น ทุกท่านจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ บางบางท่านก็จะได้เป็น ทิวลิปขาว บางท่านก็จะได้เป็นเยบิล่า มีทิวลิปขาวไหมครับ ถ้าไม่มีทิวลิปขาวก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปขอที่โต๊ะตรงนั้นได้นะครับ วันนี้จะเป็นจินตนาการของทุกท่านนะครับ โดยที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นของการจัดดอกไม้แบบญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็คือเป็นเส้นแรกนะครับ เป็นเป็น อันนี้เรียกว่าไอริสนะครับ
ขออนุญาตคุณใหม่นิดนึงนะครับ คุณใหม่จะมีคุณรุ่งทิพย์นะครับที่เป็นผู้ช่วยนะครับ คุณรุ่งทิพย์จะเดินไปตามโต๊ะนะครับ เพื่อที่จะให้คำแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณรุ่งทิพย์นิดนึงครับ
อันนี้เป็นอันแรกนะครับ แล้วก็ตัดดอกไม้นะครับ เดี๋ยวไม่ขออนุญาตนะครับ มือถือไมค์ไปด้วย แล้วก็ สาธิตไปด้วย ขนาดความสูงการจัดดอกไม้แบบญี่ปุ่นไม่มีตายตัวนะครับ เพราะว่าแต่ใหม่จะบอกก่อนว่าการจัดดอกไม้แบบญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเคลื่อนย้ายไม่ได้ ในในในกรณีที่เป็น ที่ปักอยู่ในแจกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะต้องอยู่กับที่ เพราะการเคลื่อนย้ายนั้น หมายถึงว่ารูปทรงจะเปลี่ยน นอกจากว่าจะเป็นการจัดอีกแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้ข้างหน้า เราก็ตัด เอาความสูงประมาณสี่เท่าของแจกันแล้วกันนะฮะหรือสามเท่าก็ได้ถ้าถ้าเดี๋ยวต้องเอากลับบ้านใช่ไหมครับ เดี๋ยวอาจจะลำบากนิดนึง ประมาณเท่านี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นทิวลิปเนี่ยมันจะไม่ยาวเท่ากับไอริสก็ไม่เป็นไรเพราะเราจะมีดอกเสริมตัวอื่น จุดแรกที่เราจะปักนะครับ เฉียงไปทาง ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ ทีนี้แต่ละท่านเวลาปักเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ พยายามอย่าสูงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเคลื่อนย้ายกลับบ้านลำบาก
กลับบ้านไม่ได้
เดี๋ยวเราเราเราค่อยใช้ความสูงจากกิ่งก้านใบไม้ดีกว่า นี่นะครับ เดี๋ยวไม่ขออนุญาต จุดแรกเราจะเอียงนิดนึงนะครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ สี่สิบห้า องศา
ปักตรงกลางเอเอซิสหรือตรงมุมเอเอซิสคะ
ตรงซ้ายหรือขวาโอเอซิสก็ได้ครับ ตรงกลางเราเราเราจะเว้นไว้นะครับคุณแม่
มุม มุม ตรงมุมมุมอ่ะ เออ เอียง เอียงเท่าไหร่นะ
ได้ครับ เอียงเท่านั้นได้ครับ จะไม่ตรงนะครับ จะเป็นการเอียง สี่สิบห้า องศาก็ได้ครับ
เนี่ย สี่สิบห้า อืม <chuckles> สี่สิบห้า <chuckles>
ทางนี้ไม่มีดอก ไม่มีดอกสูงใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่ลุงทิพย์ครับฝากดู
พี่พี่โก้ครับ ขอไอริสให้ให้
อันนี้เสร็จแล้ว
คุณพ่อบ้านสุโขทัยใช่ไหมครับ
บอกนำหน้าไปแล้วเขายังสอนไม่ไปไหนเลย
คุณพ่อบ้านที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย
พี่ดา
ขอขอไอริสสามช่อครับ
อันนี้ยังไม่แช่เหรอ ไม่แช่
แล้วก็
อ๋อ
ก้านที่สองนะครับ เราก็ตัดลดหลั่งกันมานะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของ ก้านแรก
ก้านที่สองครึ่งหนึ่งของก้านแรกนะครับ
ก้านแรกนะครับ แต่ว่าเราเผื่อไว้สักสองนิ้วเวลาปักลงไปในโอเอซิสนะครับ เพราะว่ามันจะลงไปอีก นี่นะครับปักไปทางขวาหรือซ้ายก็ได้ให้ตรงกันข้ามกับ ก้านแรก นี่นะครับก็จะออกมาเป็นสอง สอง สองก้านนี้จะสูงต่ำ
สองขั้นตอนแล้วนะครับใครไม่ทันนะครับยกมือได้นะครับเดี๋ยวคุณใหม่จะลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่เดิน
guideline ตรงตรงโต๊ะได้เลยนะครับ
เดินดูได้ครับ
สวยครับจากขอนแก่นนี่สวยนะครับ พี่โหน่งพี่โหน่งไปซ้อมพาน้องน้องๆไปซ้อมมาก่อนหรือเปล่าครับพี่โหน่ง เปล่า เป็นไงบ้างครับคุณลิต้า
อันนี้ได้ครับ
เอาให้เราด้วยเราด้วย
โอ้พี่เชษก็
อันนี้ขอ
เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้แหละ
สูงต่ำตุ่มๆนิดนึงด้วยครับ
นะพี่ ยังยังยัง
ใช้ได้ครับแต่เพียงแต่ว่าช่วงจังหวะตรงนี้อันนี้สูงไปครับ
อันนั้นเอ็นไป อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
อ่า
อันนี้ได้ครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้โอเคไหม
อันนี้ได้ครับ
ได้ที่หนึ่งเลยไหม
ได้เลย <laughs> อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
เยอะไปเยอะไป
น้องแอดครับอีอีเคปนะนะครับไม่ใช่วิเลปนะนะครับ อันนั้นนักร้องนะครับ
จริงๆที่ที่จัดเนี่ยไม่มีผิดเลยนะครับเพียงแต่ว่าการจัดดอกไม้ของญี่ปุ่นเนี่ยคือมันเป็นความจินตนาการออกมาจากหัวแต่ที่ที่ใหม่แบบว่าอยากให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันนั่นคือเป็นสิ่งที่เริ่มต้นนะครับ
ของแม่สมศรีสวย สวยสวย
อย่างนี้ก็ไม่ได้ผิดอันนี้สวยเหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่า เราอาจจะแบบปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ได้ได้ครับ
ของเราอันนึงบานอันนึงไม่บานอ่ะ
<laughs> อ่าได้ไม่เป็นไรแต่อันนี้
นี่ไง
พยายามอย่าขัดอย่าขัดกัน มันเหมือนมันมันขาไขว้กัน
อาใคร
พี่โหน่งผมเชื่อว่าพี่โหน่ง
อันนี้ได้ครับ
พาน้องๆไปไปเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วผมสังเกตจากขอนแก่นเนี่ย
ได้ได้ได้
เออจริงเหรอยังเลยนะเนี่ยเออ
ใช่ สวยทุกอัน
สวยทุกอันใช่ไหมอ๋อ
เป็นเป็นคนที่ advance สุดจะเสร็จแล้ว
คุณเชษได้ อันนี้ได้ครับ
อาจารย์ดาอาจารย์ดา
อันนี้ได้ครับ
แอบดูแอบดูของท่านประธานด้วยนะคะกิ๊บเก๋ยูเลกานะเนี่ย
เดี๋ยวเอาไอริสตัวนี้ขึ้นไปหน่อยนิดนึงครับ
ลักไก่นะ